อืมกล้วย อืม
มาขโมยมะขาม
หน่วยใหญ่ขนาดเลย ใส่ วาด บักเอฟเลย
เฮ้ยลูกนี้ก็ใหญ่
โอ้ยเก็บยากแท้ นี่ โอ้ยมะขามยักษ์
มันคือบ่ตึง
มันคือบ่ตึงเนาะมันสิได้อย่างวะมันบ่ตึงบัดนี้
ไอ้หา นี่หน่อยเนี่ย
มันคือบ่ตึงสิจอย
เออ
เพีย โอ้ตายตกหลุม โอ้
มันหนาเฮือนนั่นหนาเฮือน
มักปางด้วยตันอันนะมักปางผักส้มสองต้นนะ โอ้ตายชีวิต
มันยังขึ้นแล้วบ่เนี่ย
ขึ้นเลย
เดี๋ยวนะ เธอมาดู
คิดดีๆนะคะ
ชีวิตชีวิต
ช่วยเหลือตัวเองนะ
อืม คือบ่ได้คือตึง
ฮักติ
อืม
อ่า ฮักกับเป็นยังดอก
แบบแบบนี้เลย
อ๋ออันนั้นยาว
จะทำร้ายกูไหม
อันนั้นยาวมาก
ยาวมากยาวมาก
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
มาเข้าทีแรกนะ ยาวหรือยาวว่ายาวยาวบริว่ายาว
ยาว ยาว
ยาวว่ะ
ที่ไหนได้ยาว
ยาว แม่ในตีมือทั้งโน้นเอาไหม พอบอก
โอ้ยถึงเทิงเท่าไหร่ขนาดได้แต่ว่า ทั้งเทิงเท่าไหร่
ไม่เหี่ยวคือมัน
มันต้องเอาไม้แม่แม่อันนี้ก็เป็นบ้าเนาะ
ว่าเนี่ยเดี๋ยวมันปวดอะไร
โอ้ยแต่ละ
เอาไปมือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ตอนนี้ก็
จอยถึงเทิงเหรอดกดกหรือว่าจะเทบได
ร้าน
เห็นบัดเลยมันหน่วยน้อยมันลงมา
แม่
ท่านจังใดกับเพิงเทิงเนาะ
เออไปจะ อ้าว มันสุกระบอนี่
จากจอย
ทุกแล้วก็จะเอาเลย ว่าทุกดอก
ก็เฮิม
กิ่งนี่น่าจอยกิ่งทำพี่น้ำจำลายหลายเนาะพี่
จิ้มลงเลยบ่เนี่ย
ทิมลงเลยแล้ว เออ
ลิงครับลิงครับ
อืม
ลีก็พอลีแบบ มันต่ำ
บริยานก็อันมะขามมันเหนียวง่ามะขาม
อือ
ง่ามังยมเจอ ใต้คุณ โอ้ถึงหัวพอ
อืม
บ่ลีกแน่ละบ่ หูหูเป็นซองก็จะบ่ดี
ถึงหูจะได้บัดเนาะ ถึงหัวนี่ไม่เท่าไหร่
ถ้ามันใส่จะทำบ่ได้แล้วบาทนี่มันดีมันเป็นใหญ่แล้วบาท จอยขึ้นมานี่พอดีมันโน้มลงมาเลยพอดีนี้เลย
มันแก่หรือยังเนี่ย
อันนี้มันโอนนะบอกว่าเนาะตัวนี้เนาะ ชุ่มมันโตด
เนี่ยตายแล้ว
แล้วก็มาดังไพ่จ้ะ บัดนี้ <laughs> ดังไพ่ต้มมะขามลวกมะขาม มื้อนี้ให้เอาคักๆเลยนะมื้อนี้
เอออันเจ้าโอ้อันดักที่เหงื่อนั่นเอง ก้อนเข้าออกมากิน
บ่เห็น
ฟองจังไงเนี่ย
พอดีเดี๋ยวอุ้มมาจอย
มา
อุ้มมาวันพุธหน้า
ไม่ทันเลย ดองเกลือหนึ่งคืน
อืม
สองคืนสองคืนเขาได้ขโมยไทยมันจุ่ม ตัวนะคะดองไว้สองคืนเนาะ
ว่า
ดูนะว่า คนดังครับคนดังครับ ไม่มีอะไรดีแล้วครับคนดัง
เดี๋ยวนะจอยไม้ให้ดีเนาะอะไรได้ไหม ไม้ข้างนอกให้ดี เป็นลมนะ
สำเร็จ
วิธีการจ้ะ
ไปเอาดาบขึ้นก่อนนะ
น้ำเย็นเด้อ น้ำร้อน แล้วก็สิเอามะขามนะใส่เฮาอย่างวะ
อย่างเงี้ย
อืมถุงแยง แล้วก็สิจุ่มลงไป ลวก
ทดสอบ
พอแล้ว
บ้า ใส่เนาะ
พอพอมันสิบ่อันนั้นมันสิบ่ท่วม
มันเดือดหรือยังยังบ่เดือดหรือเปล่า
อืม
เอาหนึ่งถุง เอาไปขายเพราะอีกแล้วใส่กระปุกไปขายเนาะ
อืม
เขาขายกระปุกละร้อยเด้อ พอแบบ พูดเอามีดออกมาเนาะ อันนี้ก็ก็เจน้ำปูน
เอาบอก
มันเมื่อไหร่มันเสร็จแล้วแค่เตือนแล้ว
เขาทำแล้วนะเขาทำแล้วนะ
ทีมใครอยู่
ล้างนวดไปนวดให้พ่อตาดู
เชฟไอ้นี่นะ
เอาเลย
อ่ะชั่วโมงละเท่าไหร่
สิบเก้าแปดสิบ
โอ้สมมติว่าที่ไหนแสนหมอนวดกระเจ็บนวดอันนี้ไปแบกอันเครื่องมานี่
พอใจค่ะมึงทดสอบเนอะ พอกำไหม อืมตุ้ม
เอา
ทดสอบทดสอบ
ร้อนๆเอาไปซุปเย็นนะเจ๊ไหม ใส่ความเย็นแล้ว
เดี๋ยวว่าเราแข่งแดกๆอยู่เลย
โทรออกเลยเหรอ
เอาไปนอกน้ำก่อน
อืม
แล้วมะกาวออกให้เขาไปที่เขาเห็นแล้วเขา
ไหน จอ
แข่งอยู่จ้ะ
เคยเห็นเขาผ่านมารอบนึงแล้ว
ยแข็ง แข็งแข็ง
มีดมามาอยู่บ่มีด
เฮ้
เด้
จอยแข็งจอยเอาอีกมันยังบ่นั่น
โอ้ ยนั่นนั่นแหละ
เออแข็ง
ลองลอง
น้ำท่านได้เดือดค่ะ
อืม
อืมไม่ได้เดือดค่ะ
พอนะ
เดี๋ยวจักเฮ้
เอา
จังไรเย็นจังไรอุ่นจังไรเย็นอยู่
พอจะบอกครูน้อย เออ
เออมันเป็นอย่างมันกัน
พยายามมันพยายามมัน
เอฟเฟกต์มันสิทำให้มัน
ได้สายมาทางไปนะ
ปฏิกิริยา เร็วขึ้น
จัก
จับจับจับวิ
จักห้องนอนนะฮะนะ
สอง
ให้ลูกให้ลูกสองคนเขานอกทางนอก
อีกอีกจอย
เขายังบอกมานอนอยู่
เรียนน้ำหลัง นอนเจ้าของเห็นน้ำหลังเขา
เขายังบอกมานอนอยู่ลูกกันยังนอนเฮือนของเจ้า
มาได้ยัง คนเขาเล่นล้นแข่งกันน้อยนะเขาบอกจะมา
อืมเขาบอกมา
ใหญ่นะครับ
ยังบ่ได้เกิดหยังขึ้นจอยมันบ่ฮ้อนบ่วะจะจับบ่นุ่มบ่ได้เกิดหยังขึ้นเลยเนี่ย
น้ำมันบ่ฮ้อน
แล้ว
ต้องเดือดเดือดโห เป้า
น้ำแม่บ่ฮ้อน
เออน้ำมันบ่ฮ้อนอืม
บ่ฮ้อน
เอาว่าน้ำมันบ่ฮ้อนจอย
บ่ต้องเอามาใส่เอาหั่นแหละเฮาสิแกะดอกตัว
ว่า
น้ำแม่บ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 ่
น้ำบ่เดือดเฮ้ยถ้ามันเดือดขึ้นมื้อน่ะหะเนาะจอยเอาลงปึ๊ดเดียว
ใส่เลยเพิ่นเอาใส่เลยเพิ่น
เป็นหาตอบให้ร้อย
ว่าส่งคือบ่ นี่รอบสอง
สุกบ่ ยี่สิบ
โอ้ยอุ่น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 
เก้า
ฮะ จ้ะ ปูนขาวเหรอนะจอย ลูกสีปูนขาว ปูนขาวหรือว่าเคียวหมาก
เออปูนแก้วมากกับปูนขาวหรอวะ บ่แล้วกับปูนขาวนี่แหละเนาะปูนเขี้ยวมากนี่แล้ว อย่าเอาปูนมาใส่ห้องดักก่อน จะปูนมาเทสนามนั่นบ่แม่นบ่แม่น
บอกเอาปูนมาแช่มะขามบอกงี้
ปูนเคี้ยวนั่นละถึกแล้ว เสียปูนมายาขึ้นเทสนามโมเมนปูนขาวนั่นนะ เอ้ย
ปูนขาวปูนขาวน้ำปูนเคมี
ท่าเดี๋ยววะ
เฮ็ดพลือ
เดี๋ยวพันพื้นเนี่ย อืมได้ที่แล้วนะ
นี่มะขามแกะแล้วเด้อจ้านี่นะอันนี้
ได้ที่แล้วได้เลย
ได้ที่ได้ที่ตึม
เอาเสือว่านั้นได้
น้ำคือเขียวอยู่สะ จอยมันเขียวอยู่
มันน่วมแล้ว
บ่
เห็นบายมันนุ่มน่วมทางในมันน่วมอยู่บ่
จัก
เอ๊ะเบิ้งเบิ้ง
บ่รู้
โซ่
เออม่วมอยู่นะ
น่วมแล้ว
ได้ได้ได้
คือผมน่วมหมด
ได้อยู่นี่
เป็นบางอันบ่
อืมได้อยู่
อืม บอกว่า
มามามา
อ๋อก็ไม่แกงละไม้
แม่จอยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก เอาดึงให้แน่นี่
นั่นแหละโทรศัพท์มันตกลงไปในหม้อ
เออ ดึง
มันเป็นใหญ่แค่ไหน ลองลองดูตัวนี้
นับหนึ่งถึงสิบพอ
อืม
ถึงโพดนะ
เป็นไปไม่ได้หนึ่งถึงสิบ มาดูน้ำด้วยหนึ่งถึงสิบ น่ะพอดีตัวนี้
ไฟมันบ่เสมอนะจ๊ะ
อืมพอดีนะจอยพอดีอันนี้
ไปในมันไฟเตาแก๊สได้
อันนี้สิอยากเปื่อย อือดีชนะ
ว่ามีหมดเหรอเนาะ
ไปเก็บตอนได้ปลา บ่ายบ่
หรือ เอาไปเก็บมาแล้วดิไม่มันแห้งมาแล้วบอก
ไปชนค่ะ
มาลูก
นะ พอตอนบ่มีได้ไปซื้อนะ
เป็น
เหี่ยวเอาบ่ได้อยู่เห็นเนาะอืม
เย็นแล้วก็อันนั้นใหม่
โอ้เสียขนาดเลยเป็นแย่กันเนาะ
อันนี้น้ำปูน ใส สีแซ่น้ำปูนใส
พอเทศหรือว่าเป็นโรค
เออว่าแล้วกี่โล
อื ม
โหเราว่าเราโหเรา
ว่าอีโผแล้วเขาเนี่ยวันวันวันสามโตสามวันเด้อเขาใส่ปลามาแล้วบนเราขึ้นนี่เขาจะเชื่อ เอาเงินเลย ตอนนั้นก็ว่าว่าคนปลาสามโลมันก็ยังเน่าเนี่ย
จะได้ใส่ประโยชน์
ยึดไปเลย มันเมื่อยอีกเลย
อ่าว่าเจ็บนั่นสิลูก
ทีนี้โทรมาหาน้องชายเมื่อสั่งมาสั่งปลาให้เลย เงินหนีเทียบกับเขาเขาบ่จ่ายเงินละ
มันคือแข็งแท้
อันนี้คือเปื่อย
ถ้ามันก็เปื่อยแล้ว
เอาได้ก็ได้นี่เอาทาง
นั่งกูเลยบ่เนี่ย
บ่ได้ยากนี่มีถังตัวนั้นอยู่
ใส่ถัง ให้มันใส่แล้วก็เย็นเย็นใส่ถัง
อือฮึ
แล้วก็เอาน้ำมาเติมใส่อีก
ใจได้ใจได้คิดว่าอยู่แล้วนะ เมื่ออันพระอันนี้ก็สิฮักละ เตานี่
โอ้ยซื้อเต่าใหม่ยังบ่ได้เป็น
เขาเรียกน้ำปูนใส
เงิน
เดี๋ยวมันก็จะใสใสใส
มีเงินซื้อเต่าเลย
พายุพลมมาล่ะ
เขาทาดไปแล้ว เขาด่างไฟเนี่ยโดดลงไปแล้ว
นี่ก็คือน้ำปูนใส
เขา ยึดไว้
เขาอวบยาว
งานมึงระยามด้วย
อืม ตอนนี้คือรุ่นแท้ปะ
โอ้คนนี้ทำมาทั้งผัวทั้งเมียทั้งคนนี่เนาะ
มัน
ยอด
ๆอ่าเวน
เป็นเวรเขาเฮ้ย
เวนยายปุ้ย
เวรยายปุ้ย เวรเขาวันที่หนึ่งวันที่สาว เวรยายปุ้ยวันที่สามเอ็ดวันที่สามสิบ รถมาวันที่หนึ่งกับเวรเขาเลย
เขาโทรมาแล้วบอกคำตยอด
โทรมาเลย
อิสราเอล
โอ้ย โทรมาบ่อันนี้ก็ได้ มันคือกันกับเขาบักเท่านี่แหละ ให้ตามลาบักเท่าซะ
อ่ะไม่ได้แล้ว
เรียกว่า
ไม่ได้แล้วเจ๊ปุ้ยว่าอันตยอดว่าเขาโทรมาแล้ว
โทรมากับโทรมาเอาหลักฐาน
ตัว
โทรมาเอาเอกสารบักเท่ากับโทรมาคือกัน
การ
จ้าเอาน้ำอ๋อ เต็ม บอกนึกว่าใส่หน่อย
ยิ้มอย่างเดียว
โอ้มันบริแพงมาได้ดอกห้าบาท
แม่นกว่า
ก็ฟองโลน้ำน้ำกินมันเป็นห้า
เปื่อยแล้วเนี่ย
สิ
ขนาดว่าบ่ได้เหิงเลยเนี่ย
ฮ้อนบ่ อ่าเปื่อยเปื่อยแล้วติ
อืม
อ่ะคือเปื่อยเร็วแท้ อ่ะเปื่อยเลยเลย อ่ะมันเริ่มกอกเบิดแล้วบัดนี้เนาะ
หน่วยที่หน่วยที่เอามาทดลองค่ะ โอเค
พอดี อืม
พอตักพวกนี้ลงมาเนี่ยค่ะ คือเริ่มเปื่อยแล้ว
อืม
ไอ้ที่เอาออกมาทดลองลูกแรกมันจะแบบ
น้ำปูนใส
เรื่องได้กูสิสูง
อืม
เททิมนี่เป็นยัง
ว่าป้าที่จมคนเดียวได้โอ้